วันนี้เราจะมาทำทอดไก่ให้ได้แบบ KFC กันนะคะ อาจจะไม่เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีความคล้ายมากค่ะ วันนี้อ้อมก็จะเลือกใช้ไก่ตรงส่วนปีกไก่นะคะ หรือว่าเราจะใช้ตรงเนื้อสะโพกก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เอามีดมาจิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ส้อมก็ได้ค่ะ เพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ ปีกไก่ที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ก็ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการปรุงนะคะ ก็ใช้ผงปาปริก้า สองช้อนชานะคะ เนื่องจากว่าขวดปาปริก้ารูมันเล็กนะคะ อ้อมก็ใช้วิธีนี้เลย ก็กะกะเอาประมาณ สองช้อนชานะคะ รสดีครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็พริกไทย พริกไทยขาวนะคะ ครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อใส่เครื่องปรุงเข้าไปครบแล้วนะคะ เราก็ขยำค่ะ ขยำจนเครื่องปรุงทั้งหมดละลายเข้ากันนะคะ เพื่อให้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ได้ง่ายขึ้นค่ะ พอขยำเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้พลาสติกใสซีลเลยค่ะ วันนี้อ้อมก็จะแช่ตู้เย็นค้างคืนไว้เลยนะคะ ไปทอดพรุ่งนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทอดกันนะคะ แป้งที่เราใช้ทอดในวันนี้คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าเราจะใช้ยี่ห้อโกกิ หรือว่าจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ นำไก่ที่เราหมักไว้นะคะ ไปคลุกๆในแป้งนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปใส่น้ำนะคะ น้ำปกติไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ แช่ไว้ประมาณ ห้า วินาทีค่ะ ห้า วินาทีเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาลงทอดเนี่ยให้สะบัดแป้งออกเล็กน้อยนะคะ เอาลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดค่ะ พอเราทอดไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ปรับไฟลงเป็นไฟกลางนะคะ เดี๋ยวไก่มันจะไหม้ก่อนนะคะ แป้งมันจะไหม้ก่อนแล้วข้างในมันจะไม่สุกค่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าไก่เนี่ยเหลืองกรอบนะคะ เมื่อทอดเสร็จแล้วไก่ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆ KFC นะคะ รับรองว่ากรอบอร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆค่ะ